คอนโดพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบหนึ่งเดียวในย่านลำลูกกาคลอง4จะอยู่เองหรือปล่อยเช่าก็น่าลงทุนค่ะ กับโครงการเสนาคิทท์ รังสิตคลอง4แถมคอนโดเนี่ยก็ยังติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้รถไฟฟ้า และทางด่วนมอเตอร์เวย์ค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็เป็นคอนโด low rise สูง 5 ชั้น ที่มีความเป็นส่วนตัวกับผู้อยู่อาศัยสุดๆ เพราะว่าใน 1 ชั้นเนี่ยมีแค่ 10 ห้องเท่านั้นค่ะ ห้องเขาเนี่ยก็มีอยู่ 3 type ให้เลือกนะ ก็จะมีห้อง type A one bedroom พื้นที่ใช้สอย 26 ตารางเมตร ตัวห้องก็แบ่งไว้เป็นสัดเป็นส่วนเลยค่ะ เพราะว่ามีประตูกระจกบานเลื่อนกั้นไว้ให้สำหรับห้องนอนเลย จุดเด่นของห้อง type นี้ก็คือตัวห้องนอนเนี่ยมีพื้นที่ walk-in closet ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับห้องน้ำที่แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ด้วยแล้วค่ะ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการแต่งตัวสุดๆ และระเบียงห้องก็กว้างค่ะ เปิดรับแสงธรรมชาติได้ดีเลยแหละ อีกแบบก็จะเป็น Type B one bedroom พื้นที่ใช้สอย 26 ตารางเมตร ส่วนแบบสุดท้ายก็จะเป็น Type C 2 bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 37.5 ตารางเมตร จุดเด่นก็คือห้องใหญ่ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ทุกห้องเนี่ยมีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติ จัดวาง layout ได้เป็นสัดเป็นส่วนเลย ห้องนอนก็แยกจากโซนพักอาศัยชัดเจน ตัวห้องก็กว้าง สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้เลยค่ะ และก็จะมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอน หรือห้องทำงานได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ห้องครัวก็จะมีประตูกระจกกั้นกลิ่นไม่ให้ออกไปรบกวนด้านในตัวห้องค่ะ แถมยังมีระเบียงออกไปรับลมชมวิวได้ด้วย เป็นห้องที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยมากจ้า จุดเด่นของโครงการก็คือฟังก์ชันห้องที่กว้างค่ะ แถมมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบทั้งโซฟา ชั้นวางทีวี ฐานเตียง ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บรองเท้า ชุดครัว โต๊ะรับประทานอาหารพร้อมเก้าอี้ ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ ทำเลก็สะดวกใกล้รถไฟฟ้าคูคต และทางด่วนมอเตอร์เวย์ วงแหวนรอบนอก ที่จอดรถก็มีเกือบ 50%และจอดมอเตอร์ไซค์ได้อีกเกือบ100 คันเลย ระบบรักษาความปลอดภัยก็ครบ เข้าออกอาคารด้วยคีย์การ์ดทุกตึกเลยค่ะ พร้อม CCTV และรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ